สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Johnny นะครับท่านผู้ชม เป็น map อ่าเอาชีวิตรอดจากฆาตกรอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> เออนะครับ อันนี้ map นี้นะครับผมก็ได้ไปเจอมานะครับนะบังเอิญไปเจอเลยจริงๆนะครับนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะผมบังเอิญไปเจอจริงๆนะครับสำหรับ map นี้นะครับคือแบบเออหา map เล่นอยู่ไงนะครับ ก็เลยเออมาเจอ map นี้ เห็นว่ามันน่าสนใจก็เลยลองกดเข้ามาดูนะครับเออตรงนี้อะไร อ๋อตรงนี้น่าจะกดดูเพื่อนที่กำลังเล่นอยู่นะครับ ผมว่าอันนี้อะไรอ่ะโอ้นี่ฆาตกรแน่ๆเลย อ๋อตอนนี้เหลืออีกสี่นาทีนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนนะครับอ๋อเดี๋ยวแบบโหลดช้าโหลดช้านิดหน่อยนะครับ เอออะไรเนี่ย อันนี้กับดักเอฟเฟกผมไม่มี อันนี้ shop นะครับท่านผู้ชม โอ้ยมี shop ให้เราซื้อตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่า ไม่ซื้อดีกว่านะ โอ้โหมี emote ด้วยเหรอ emotes เหรอ emote อ๋อ emote ก็ท่าทางนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนะ เออ เอาเอาเกมจบแล้ว เกมจบแล้วเหรอ หรือว่ายังไง น่าจะไม่ใช่นะครับ อ๋อโอเคโอเคโอเค เกมจบแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ถึงการ ถึงการเลยเลย ถึงเวลาโหวตนะครับ อ่ะ ลืมบอกไปนะครับ map นี้นะครับยังมีอยู่ประมาณแค่ chapter เดียวนะครับ ก็คือตรงนี้แหละเนี่ยมีแค่ chapter เดียวนะครับ นะ ผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็น map ใหม่เลยนะครับนะ อืม โอเค ตอนนี้เริ่มเริ่มมีคนเข้ามาแล้ว โอเค ให้เราเลือก infection เอ้ย มีคนเลือกติดเชื้อด้วยนะ infection ก็คือติดเชื้อนะครับ แบบว่าถ้าจับได้คนหนึ่งก็จะแพร่เชื้อติดเชื้อไปด้วยนะครับ เออ แต่คนเขาเลือก player กันอะเขาเลือกโหมด player เขาไม่เลือกโหมด infection กันเลยอะแต่ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห เสียงเพลงนี่คือแบบ เฮ้ย มันปิดเสียงเพลงได้ไหมดนตรีได้ไหมอุ้ยอะไรเนี่ย Day นี่คือวันธรรมดาโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้หุยมีฆาตกรอยู่ด้วยท่านผู้ชมตรงนั้นอะมันยืนอยู่นั่นอะตาแดงๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวล่างเขียนแล้ว อะไรนั่นใช่ จอห์นโดไหมหรือเปล่าแปลถูกหรือเปล่าไม่รู้ เขาเอ่ออยู่ในบ้านหลังแรก He was dead to destroy เขาจะฆ่าทุกคนเหรอหรืออะไร เดี๋ยวตัวตีหายยัง โอเคตัวตีหายไปแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ย กด F เอ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ medkit เราได้ medkit มาแล้วเราจะไปทำอะไร โอเคกดเขาบอกว่ากดเออนี่ไงนี่ไงกด Q นะครับท่านผู้ชมเพื่อ เออนั่นแหละนะครับเขาก็บอกเอ่ออยู่ใน description เกมอยู่นะครับนะก็คือกด Q เนี่ย เราจะสามารถว้าวได้นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่นะครับเออเราจะสามารถปรับเป็นเอ่อมุมมองบุคคลที่หนึ่งได้นะครับกด C โอเคกด Control Control ไม่ใช่ C เฮ้ยมันดันมันตันผมไว้อะ โอเคกด Q กลับนะครับนะเออกด Q ก็จะเป็นแบบว่านั่นแหละนะครับผมก็บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือจะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วก็ มุมมองบุคคลที่สามนะครับคือเราสามารถปรับกลับได้ไงนะครับ เฮ้ยดีอ่ะบอกเลยดีอ่ะ ว้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยต้องทำการจุกแล้วแบบเนี้ย ต้องทำการจุกแล้วนี่ มาดิ เออมาดิโอ้ จุกเปล่าจุกเปล่าเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมาช่วยด้วย เพื่อนมาแล้วโอเคกด control นะครับท่านผู้ชมเพื่อ นี่ เออโอเคอ๋อกดคลิกเอาครับคลิกเอาคลิกเอา ปิดสิ เฮ้ยมันมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมออกไปเลยว้าวขึ้นไปด้านบนก่อน ใจเย็นใจเย็น ปิดประตูก่อนนะเฮ้ยใช้ medkit ได้ไหม ใช้ med อ๋อเดี๋ยวกดคลิกเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ผมคลิก เมาส์ซ้ายนะท่านผู้ชมผมคลิกเมื่อกี้นี้ ผมไม่รู้จริงๆนะว่ามันคลิกอะไรเมื่อกี้ ผมคลิกฮิวไปเมื่อกี้ อ๋อนี่ไง อ่ากล่องนี้นะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็น medkit แหละผมว่านะเพราะผมเก็บมาแล้วผมก็ฮิวตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เออ โอเคตอนนี้ผมก็มี medkit นะ อ๋อกดเลขหนึ่งแล้วถ้าเรากดคลิกมันก็จะเป็นการฮิวผมว่านะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอบสอง เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวตอนนั้นมีกุญแจ เออคุณกด F เอ้า อ๋อเก็บได้ทีละอย่างครับท่านผู้ชมทีละชิ้นเลย ทีละชิ้น <laughs> ทีละชิ้นเลยอ่ะ โอ้ โอเคมองบุคคลที่หนึ่ง ไม่รู้ว่าทุกคนชอบป่ะนะมองบุคคลที่หนึ่ง เออว่ะก็แล้วแต่คนชอบนะครับนะ ส่วนตัวผมก็ชอบทั้งมุมมองบุคคลที่สามแล้วก็มุมมองบุคคลที่หนึ่ง เขาจะมาไหม อะไรอ่ะ เออ อะไรอะไรยังไงของเขายังไงของเขา เฮ้ยเราติดอยู่ในนี้นะเนี่ยเพื่อน ไปแล้ว <laughs> ไหนไหนห้องสีฟ้าอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยห้องสีฟ้าอยู่ไหนอะ ห้องสีฟ้าห้องสีฟ้า ไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อตรงนี้ไปไม่ได้ครับท่านผู้ชมเราต้องรีบออกไป ไม่งั้นเราตายแน่เพื่อน เฮ้ยเจอแล้ว เปิดเลย เฮ้ยมันมาแล้ว โอ้ ถ้ามีอาการแหลกตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะพอดีคอมไม่แรงนะครับ เฮ้ย มีอะไรใต้นี้ไหม ใต้นี้ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชม โอ้ เฮ้ยเอามาไล่ดิ เขาไล่เราไหม เขาไม่ไล่เรา เฮ้ยเขาไม่ไล่เราเลย สุดยอด โอเคเฮ้ยแต่ว่าตอนนั้นเราวางเม็ดคิดไว้ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่อะไรอ่ะเขียงเหรอ เออโอ้โอ้โอ้ อันนี้ เราต้องทำยังไงเนี่ย อันนี้เราน่าจะต้องการกุญแจขาวนะผมว่าหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยไม่มีอะไรเลยในนี้นี่ เออ ว้าว นี่อะไรเนี่ย ว้าวรางวัลชนะเลิศเหรอ เฮ้ย มาเล่นกันมาเล่นกัน <laughs> ใช่เวลาเล่นไหมเนี่ยไม่น่าใช่นะ <laughs> เอ้ยมีเม็ดคิดตรงนี้ผมโชคดีแล้วเก็บมาได้ อันนี้โอ้ยกุญแจสีม่วงเหยียบใคร เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้ว แจสีแดงไม่มี เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันอยู่แต่ตรงนั้นน่ะ เอาผมเข้าไปไม่ได้ด้วยเอ้า ผมเข้าไม่ได้อ่ะมันไปไม่ได้อ่ะมันดันมันตันด้วยอยู่อ่ะเฮ้ยไปได้แล้วไปได้แล้ว เอ้า ว้าว แย่แล้วไง เพื่อนเราทำยังไงดีเนี่ยเราต้องจุกก็ต้องจุก อ้าว ว่ายังไง ว่ายังไง มาจุกกับเราไหม จุกกับเราไหม ดนตรีอะไรของมันวะตึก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 อะไรของมันวะ เอ้ยเอ้ยอ่า เฮ้ยกุญแจสีเหลืองเพื่อนทำตกไว้ แล้วกุญแจสีเหลืองเราต้องไปเปิดตรงไหนเหลือแค่ผมคนเดียวเหรอนี่ หรือว่ายังไง เดี๋ยว มีใครยังเหลืออีกหรือเปล่าไม่แน่ใจว่า เพื่อนยังอยู่หรือเปล่านะครับเฮ้ยตรงนี้มีด้านล่างลงไปได้ กด control อ๋อคานอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ อ๋อ อ๋อลงมาที่เดิม ลงมาที่เดิมครับท่านผู้ชม เฮ้ยแล้วกุญแจสีเหลืองไปเปิดตรงไหน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่เหลือผมคนเดียวเหรอ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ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 เรียบร้อยโอ้ผมโอ้ยโอ้ยผมโดนโดนโดน ผมโดนตีผมโดนตี เอ้ยเอ้ยเออ มันอยู่นี่มันอยู่นี่เอ้ยมันเข้ามาแล้ว เอ้าโอ้โดนหลอก เอ้ยผมเป็นคนสุดท้ายแน่ๆเลย อ่ะจริงด้วยครับผมเป็นคนสุดท้าย โอ้ my god อืม ไม่ยอม เราต้องผ่านมันไปให้ได้ เพราะถ้าหากเราไม่ผ่านนะท่านผู้ชมมันจะ เป็นอะไรที่น่าอายมาก <laughs> ไม่หรอกครับนะเออผ่านไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ท่านผู้ชมสนุกกับคลิปก็พอนะมาเลย โอเค ไล่กุญแจเหลืองที่ผมได้มาเมื่อกี้นี่มัน เฮ้ยผมเอา infection หน่อยเอา infection infection บ้าง เออมีคนเลือก player อ่ะ เฮ้ยมีคนเฮ้ยแก player เหรอเอา player หรือว่า infection เดี๋ยวนะมันจะมีคนโหวตกับผมไหมถ้าผมโหวต infection เอาโหวตไม่ได้แล้วเรียบร้อยครับท่านผู้ชมมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอืมก็ skip ไป เฮ้เอากด skip แล้วนี่ อ๋อเหลืออีกคนหนึ่งเหลืออีกคนหนึ่งที่ยังไม่ได้กด skip โอเคเรียบร้อย มาแล้ว มาแล้วจ้าโอเคตรงนี้กุญแจสีฟ้านะครับท่านผู้ชมอ่ะจำไว้นะครับเดี๋ยวผมผมนี่แหละจำไว้นะ เออ อืมไหนดูซิตอนไหนมีอะไร เอ๊ะเอ๊ะตรงนี้ก็คือ med kit เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเอาไปฮิวเพื่อนได้ใช่ไหมเออน่าจะได้เนาะ เออน่าจะฮิวเพื่อนได้ผมว่านะ ไม่แน่นอนไม่แน่นอน <laughs> ไม่แน่ใจสิเออมันก็ต้องลองเนาะ เออเก๊ะเปิดได้ไหมไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ไม่สามารถเปิดเก๊ะได้อะ เฮ้ย โอ้โหเสียง เสียง เฮ้อ เฮ้ยไม่เห็นผมได้ไงอะ โอ้โหไม่เห็นผมได้ไงอะ บ้าไปแล้ว จริงๆมันควรจะเห็นผมตั้งนานแล้วนะ เพื่อนว่าไง นี่ต้องทักทายเพื่อนเนี่ย สีม่วงกุญแจสีม่วง โอ้ดนตรีนี่เล้าเล้าเลงมาก <laughs> เล้าเลง โอ้ดนตรีนี่คือแบบ อือหือ เฮ้ยกุญแจสีฟ้าเจอแล้ว เฮ้ยเพื่อนกุญแจสีเหลืองเพื่อนเอาเฮ้ยเพื่อนเอาไขควงนี่ไปทำอะไรไม่ใช่ไขควงสิเขาเรียกอะไรนะประแจเหรอ เออ มันเป็นเอ่อที่ที่นั่นแหละนะครับที่ เฮ้ยเปิดตรงนี้เหรอ เพื่อน อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเปิดไอ้ด้านบนนั่นกันนะครับไอ้ห้องว้าว เพื่อนมันตึกตึกตึกมาแล้วมันตึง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 อะไรของมันก็ไม่รู้ เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยโอเคโอเคมันไปตรงนี้ไปตรงนี้มันกำลังตึงตึงตึงอยู่ตรงนั้นแต่ผมไม่สน นะเออปล่อยให้มันตึงตึงตึงอยู่ตรงนั้นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละนะมันเป็นดนตรีของมันอ่ะท่านผู้ชมผม เออตึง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 เปิดประตูแล้วเด้อ อ่าอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยเสียง เก็บเอาไอ้นี่ก่อนเอ้ยกุญแจสีม่วง เก็บเอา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  เฮ้ยมันได้ยินเสียงมันมาหรือเปล่ามันมาเปล่า เฮ้ย มันมาหรือเปล่ามันมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผม ขอดูก่อน เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว เฮ้ยไม่เห็นผมจริงๆหรอ เฮ้ยบ้าไปแล้วน่ะ มันต้องเห็นผมแล้วนะจริงเนี่ย อ้า ว่ายังไง เฮ้ยมันเดินเร็วจังอ่ะ เปิดประตู อ้า บ้าจริง อ่ะอีกอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับท่านผู้ชม มาคราวนี้ผมขอโหมด infection แล้วกัน ขอโหมด infection ได้ไหม โอ้ ขอโหมด infection ได้ไหม อยากได้โหมด infection อ่ะเพื่อน เพื่อนโหวตเม็ดหมดหมดเม็ด <laughs> โหมด infection ให้หน่อย infection เพื่อน infection เพื่อนต้อง เพื่อนไม่รู้เพื่อนไม่โหวต infection นั่นเหรอเนี่ย เฮ้ยเพื่อนไม่โหวต infection วะทุกคน เนี่ยมีแค่สองคนเนี่ยโอ้ โดนตีนี่เราเลงมากเราเลงอะไรคือเราเลงผมยังงงอยู่เลย เออโอเค ผมพูดอะไรของผมก็ไม่รู้ เพื่อนเก็บ medkit มาก็ได้นะเออเอามาฮิวเราอะ เออให้เพื่อนเอามาฮิวเรา น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากอันนี้กุญแจสีฟ้าอยู่นี่ เปิดมานี่ โอเคตรงนี้เรายังเข้าไม่ได้เนาะ แล้วตัวนี้อะไรอ๋อนี่เราต้องเอาอะไรสักอย่างมานี่หรือเปล่า เฮ้ยถ้าเราเดินไปตรงนี้เอ้ยไม่ได้ไม่ได้โอ้ เฮ้ยเฮ้ย medkit medkit ไอ้นี่ตรงนี้ รีบเก็บหน่อยสิปิดประตูก่อนนะฮะปิดประตู เพื่อนนะ เพื่อนมาแล้ว หรือเปล่า ฮิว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  เอากินเลยเหรอ เอาเรียบร้อย ไปแล้วไปแล้ว เพื่อนเพื่อนให้เราฮิวนะให้ให้นะวัดจะบาดอ่ะเฮ้ยให้เราฮิวให้นายไหม เฮ้ยมันไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย ลาบาดบาซิกาพูดอะไรของผมก็ไม่รู้เฮ้ยไปหรือยังเอ้ยเอ้ยนั่นนั่น ห้องน้ำตรงนี้ห้องน้ำ ไปยัง ไม่น่าจะไม่เอ้ยน่าจะไปแล้วโอเคโอเคโอเค กุญแจสีเหลือง Orange Safe ตู้เซฟสีส้มเหรอ โอเค บอกให้เราเปิดตู้เซฟสีส้มครับ ตู้เซฟสีส้มตู้เซฟสีส้มไหนคือตู้เซฟสีส้มผมไม่เห็นเลย ไม่เห็นมีตู้เซฟสีส้มเลย เอ่อตู้เซฟสีส้มน่าจะอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าไม่มีนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ห้องน้ำ ห้องนี้หรือเปล่าไม่ใช่ มันเป็นกุญแจสีเหลือง เฮ้ย ตู้เซฟอยู่ไหนเพื่อน อ๋ออ๋ออ๋อมันมาตึงตึงอีกแล้วเนี่ย พอได้แล้วหยุดหยุดมาตึงตึงได้แล้วเนี่ย เน่ารำคาญเอ้ยลงไปนี่ลงไปนี่ปลอดภัยแน่นอนเพื่อน ทนายมากับเรานายปลอดภัยแน่นอน เพื่อนเพื่อนเพื่อนได้อะไรมาหรือยัง เพื่อนได้อะไรที่มันแบบดีๆมาบ้างไหม เอ๊ะ อะไรอุ้ยดู เฮ้ยล่ะ ตู้เซฟตู้เซฟสีส้ม โอ้โหมัน แน่ ดาไอ้ดาตีดูลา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 นี่หมุนอยู่หมุนอยู่ไอ้ฆาตกรโง่ เอาไปแล้ว เอาไปซะแล้ว อันนี้ห้องอะไรอ่ะยังไม่เคยเข้าเลยเอ้ยนี่ไง ใช่ไหม ใช่ตู้นี้ไหมอ๋อไม่ใช่หรอ มันต้องใช่แล้วล่ะผมว่ามันต้องใช่แล้วล่ะ มันไม่ใช่ได้ไงอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่เหรอ เนี่ยอะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยผมเปิดแล้วนี่ไม่ใช่อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อืมทำไมมันไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมต้องการเอ่ออะไรที่มันเนี่ยผมจะเปิด เปิดยังไง อันนี้ไม่ใช่ตู้เซฟเหรอ ถ้าไม่ใช่ตู้เซฟแล้วมันคืออะไรนี่ไงตู้เซฟ บัตโตเอ้ย อ๋อ เราได้ปืนมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองยิงดูก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูนะ ลองดูนะลองดู เฮ้ยนี่ไง นี่ นี่เอ้า เฮ้ย นายเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยเขาเป็นไรเปล่าเมื่อกี้ อ่าโอเคจะหมดเวลาแล้วสามนาที เฮ้ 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 เฮ้ยตรงนี้เข้าได้ตรงนี้เข้าได้ เออมีอะไรมีปัญหาอะไรไหมตรงนี้ไม่ เออ เฮ้ยเดี๋ยวเราน่าจะ ที่เติมวะนี่ ว่ายังไง อะไรดูเหมือนว่าอันนี้มันจะสามารถสตัน Johnny ได้ไอ้ปืนที่ผมยิงเนี่ยนะ ยิงเมื่อกี้ใช่ไหม เออ โอเคทีนี้เราต้องไปเอากุญแจเพื่อนเพื่อนนายนายกุญแจกุญแจนายเพื่อน เราต้องการกุญแจนาย เฮ้ยนายมีกุญแจนี่ไหมอ่ะเพื่อน มันเป็นเออสีเหลือง ใช่ใช่สีเหลืองเพื่อน พอเราเปิดสีส้มไปแล้วนะเพื่อนนายต้องเปิดนะ วชิกัน ดา อะไรของผมเมื่อกี้ อะไรอะไร เอ้ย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 ไปเร็วไปเร็ว เพื่อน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  เพื่อน เพื่อนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่ใช่ไหม Yellow Key ได้มาแล้วเพื่อนไม่ต้องเอากด control สิ Control C ไม่ใช่ Control C Control C กด Control C นะครับผมพูดเมื่อกี้ เย้เพื่อนเราได้มาแล้ว เร็วๆเพื่อนเรา เราน่าจะรอดแล้วล่ะเพื่อน เราต้องรอดไปจากไอ้ฆาตกรหน้าโง่นี่ให้ได้เข้าใจไหม ว่าถ้าเราผ่านไปไม่ได้มันจะเป็นอะไรที่โหดร้ายมาก อย่างเช่นเอ้ยเฮ้ยเสียงมันมา เย่กุญแจแดงไอ้ กุญแจแดงเออกุญแจแดงกุญแจแดง เอาโดดละโดดไม่ได้โดดไม่ได้ อ่ะ เพื่อนเพื่อนไปไหนแล้ว เอ้ยอยา เฮ้ย เกือบ อ่า ผมว่าเมื่อกี้ผมน่าจะเป็นคนสุดท้ายท่านผู้ชม โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับนะก็ ถ้าใครอยากจะลอง เข้ามาเล่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างคลิปเลยนะครับนะสำหรับแมป Johnny นะครับนะเออ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะเออถ้าอ่านถูกอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะเออ ก็ นั่นแหละนะครับไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับอืมไม่มีอะไรมากแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ